สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Stickman Man Dismounting มั้งไม่รู้ดิ ผมไม่ได้ดูชื่อเกม และวันนี้เราจะมาเกมกันซึ่ง คู่ปลดล็อกได้แค่สามด่าน เงินมันหายากมากเลยนะฮะ บ่องตรงเงินหายาก ฉันจะฆ่าเธอดีไหมเนี่ย เดี๋ยว แล้ว วางที่กั้นก่อนวางที่กั้นวางที่กั้นนี่วางที่กั้น เกียร์หลุดโลก ก็เอานะ ไม่ใช่ดิจักรยาน หนุ่ม อันที่สองที่สามโอ้ แหกเป้าแหกเนี่ยดู เออ เสียงโหยหวน เดี๋ยวหัวเสียงอะดังดังดังหน่อย เมื่อกี้คือเสียงโหยหวน โหยหวนของสติ๊กแมนน้อยเดี๋ยวโฆษณาเยอะกว่า นี่ เกียร์นะหมุนเร็วด้วยอืมหนึ่งเออสองเออฮะอือหือเออ เออจะ นี่แน่ไม่แพ้หรอกเออ นี่มันด่านที่อะไรเนี่ยเอาละครับ ก็เออทำเชี่ยอะไรไปเรื่อยๆ อือหือกูนึกว่าเสียงโรงงาน ครับเอาสเก็ตบอร์ดครับถ้าเกรียนถ้าเกรียนถ้าเกรียน ไปแล้ว เออ ด่านที่หนึ่งผ่านได้สบายด่านที่สองแม่งก็สบายด่านที่สามแม่งก็โอ้โห พอถึงด่านกำแพงมรณะนี่ กูไม่แพ้ เอา เอาเคลียร์ เลยเสียงหวยหวน มากระโดดอะโชอือหือมาเลยเดอร์คิก เออ มึงอย่าทิ้งกูสิรถ ไม่ได้ทิ้งมึง ดูแต่ดีดีดูเอาเบาที่สุดแล้วเบา แรงเบามาก เบา เบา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  เบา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  กระโดดครับรออะไรอือหือ นอนในท่าที่สบาย เอาที่มึงสบายใจเลยทุย เดี๋ยวเปลี่ยนรถกันก่อน เอ้ยไม่ใช่ดิเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน เปลี่ยนด่าน เจอกับเรา เอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่กระไดมรณะ ซึ่งที่นี่มีคนบอกว่ามีคนตายมากมายจากที่นี่ มันจะจริงหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห อือหือ ช็อตเด็ดมากฮะ ช็อตเด็ดฮะจนเรา replay ฮะ ไม่จบ เรามาดูภาพช้า ช้า ช้าช้า ครับ โอ้โอ้ โอ้ช็อตเด็ดครับ เฮ้ยใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้ว แล้วช็อตเด็ดอือ อือ คือ มึงทรมานกู ไหม ไม่เปลี่ยนรถกันเถอะ จะเอารถบ้านๆนั่นก็คือเก้าอี้นั่นเอง มีโหมดเด้งดึง ดูอือหืออือหืออือหือ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเราไปดูกันเลยอ่ะเอออะอะเบะอะเบะอะเบะ เดี๋ยวเนี่ยเอาเอารถตะกร้าตะกร้าตะกร้าใส่ของ รถเข็นนั่นเองรถเข็นอือหือ อือหืออือหือมีเสียงไอกระดกกระเดกด้วยฮะอือหืออือหือ โดนตรงคุยพอดีทุย เนี่ยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าอ๋อท่าอาเบะ นี่คือท่าอาเบะนั่ง น่ามีปุ่มกระโดดด้วยอ๋อ อือหืออือหือเสียงไอกระดกกระเดก เงี้ย นอนตายอย่างอนาถ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม มึงนอน นอนในท่าที่สบายแล้วก็ อือหือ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 ไถ โอ้เรียบเลยเรียบเลย รถเข็นเหี้ยอะไรวะมีควันด้วย ครับกระโดดเลยยู อือหือ อือหืออือหือ รถเข็นอ้าวรถเข็นหาย รถเข็นหายอ้าวรถเข็นล่องหนได้ทุย นี่ กระโดดนะฮะเราจะปล่อยให้เป็นไปตามกรรม ปล่อยฉันไป เถอะ โอ้โหโอ้โห อือหือเกรียนกระโดด อืมเดี๋ยวอือหืออย่าดูเลย จะแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองท่าอื่นบ้างเราจะลองท่าอื่น ท่านี้ เป็นท่าโยคะที่เทพมาก อาจารย์ยังต้องยอมรับว่ามันเทพ ดูอือหือ โอ้ตูดกล่องชนะมึง เออ จะพื้นเหรอนั่น แล้วเราจะเอาบอลโยคะมาเล่น บอลโยคะเกี่ยวไหมเนี่ย อือหือ อือหือ เจ็บก้น อือหือ ก้นบวมเลยมึง ก้นบวมเลยมึง ก้นบวม อือหือ
ทำอะไรอ่ะ
สถิติใหม่
ดูละ เฮ้ย
เฮ้ย เป็น ไปทำอะไรอะ
อะไรเหรอ ดูนี่
เอาครับ เราจะลองท่าอื่น
ไปเอาดามา
เฮ้ย มี มีท่านี้ด้วย อือหือท่า
พี่ทำไมไม่มานั่งตรงนี้ล่ะ
โยคะโยคะไฟ
พี่ทำไมไม่มานั่งตรงนี้ล่ะ
โยคะไฟ อือหือ อ่ะ
พี่มาดูกิ้งกือแล้ว
เออเหอ เออเหอบอล
พี่แบบโอมาดู
กินกระเด้งกระเด้ง กระเด้งนะไม่เบง เบง เบง จะได้เก่ง เก่ง กระดืบเท้าไป นี่ เอ๊ะ นี่ เราต้องเอาท่าเกรียน ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนมีแคน เสียงอ้วก เสียงสยองขวัญมาก เดี๋ยวไปเล่นแบบอื่นดีกว่าไปเล่น เออ ติ๊ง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  เพราะเราจะทดสอบความแข็งแรงของ มอเตอร์ไซค์ ด้วยแรงอันสูง ครับ มอเตอร์ไซค์อยู่ไหมอ้อ โอเค มอเตอร์ไซค์แข็งแรงฮะ
ดูมาเตาใส่แบบ
เดี๋ยว สกูตเตอร์ครับ เราจะมาดูสกูตเตอร์กันนะฮะ ว่าจะแข็งแรงแค่ไหน
เอาไปเลยพี่ ไปดิ
จากสภาพเละ เละเหมือนโจ๊กเลย คือ หัวคล้ายอย่างอื่นกัน นอนทดสอบความแข็งแกร่งของ ตะกร้านั่นเอง แล้วใส่ของ เราจะลองท่าที่แปลกใหม่ ท่ากองตูดตดมรณะ สไลเดอร์ เอ๊ะ อือหือ อือหือรถเข็นแข็งมาก อือหือ จะไหวไหม โอ้โห กระโดดเลยครับ อือหือ อือหือนอนในท่าที่ดี นอนในท่าที่สวยงาม อันนี้ไม่สวยนะอันนี้เรียกว่าหื่นฮะ เนี่ย อืม นี่ท่านี้ท่านี้เท่มากเลยอ่ะ เป็นท่านอนชิลๆริมชายหาด นอนชิวๆริมชายหาดเออ
พี่โอ
บล็อก มีบล็อกติดด้วย เอ้ยบล็อกติดฉัน
หาหนูให้เจอสิ
บล็อกหัว บล็อกปิว บิลปัก <laughs> ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ ตอนนี้ บ๊ายบาย